พร้อมใช้งานราคาไม่แรงส่งเริ่มต้นที่เดือนละ 7,000 มาเลยค่ะที่ทรงพลรวมยนต์ก็สำหรับ DMAX นะคะ เป็นตัว DDI 1.9 เป็นตัว S นะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานรถสวยสภาพดีมาก วิทยุหรือว่าอะไรนะคะ คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ได้รถสวยมากนะคะบอก สาวกกระบะ Isuzu Space Cab นะคะ บอกเลยห้ามพลาดคันนี้นะคะ เป็น Isuzu All New D-Max ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คันนี้รถสวยสภาพดีส่งเริ่มต้นที่เดือนละ 7,000 คุณลูกค้าได้รถใหม่ไม่น้อยแน่นอนค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวไหนนะคะ มาค่ะ อุปกรณ์ด้านหลังของตัวรถนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะจัดทรงลงแม็กมาให้คุณลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะแม็ก liner นะคะนี่นะคะใหม่ๆเลยนะคะ ก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคันนี้นะคะเป็นD-Max นะคะ เป็นตัว DDI 1.9 เป็นตัว S นะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานรถสวยสภาพดีมากราคาไม่แรงส่งเดือนละ 7,000 นะคะ นี่เลยได้รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยห้ามพลาดนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์นะคะ จัดให้นะคะ ISUZU DMAX ปี 2020 ส่งเดือนละ 7,000 เองค่ะ นี่นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ Space Cab แคปเปิดได้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ไฟ เลี้ยวด้านข้างนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยสำหรับรถรุ่นนี้นะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราพามาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ คุณลูกค้าอยากจะบอกว่าด้านในคอนโซลนะคะ เรียบหรูมากเลยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเรานะคะ ได้ทำการสปาเบาะมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะ คอนโซลด้านในนะคะ เป็นสีดำเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ วิทยุหรือว่าอะไรนะคะ คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ได้รถสวยมากนะคะ บอกเลยห้ามพลาดค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังลังเลเรื่องเครดิตนะคะ บอกเลยว่าออกรถกับที่ทรงพลรวมยนต์นะคะ แค่คุณลูกค้านะคะ มีประวัติผ่อนบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนอะไรก็ได้นะคะ คุณลูกค้าที่เป็นสินเชื่อขึ้นเครดิตบูโรส่งดีส่งตรงเกิน 1 ปีนะคะ ก็สามารถขอวงเงินสินเชื่อรถยนต์ได้แล้วนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ค่ะ มาค่ะด้านหน้าของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าไฟนะคะจะเป็นโฉมตัวนี้เลย เป็นตัว S นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้เลยปี 2020 นะ กระจังหน้านะคะ เจ้าของเก่านะคะ จะเปลี่ยนมาแล้วนะคะ จะเป็นโครเมียมเลยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ารถสวยพร้อมใช้งานราคาไม่แรงส่งเริ่มต้นที่เดือนละ 7,000 มาเลยค่ะที่ทรงพลรวมยนต์ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะมือสองนะคะ ราคาไม่แรงแบบนี้นะคะ ก็สามารถชมรถตัวจริงได้นะคะ พิกัดร้านนะคะ คุณลูกค้าอยู่สี่แยกไฟแดงหนองเสือท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทรงพลรวมยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลมิงก็ลากันไปแล้วก็ไว้ หนหน้านะคะ เราจะพามาอัปเดตเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ